อัปเดตบรรยากาศวันนี้เด้อค่ะแอบเห็นคุณตาพอดีค่ะพี่น้อง ไปทำอะไรอยู่นู่น แกไม่เคยอยู่เฉยๆค่ะอัปเดตให้ดูค่ะ คุณตาของยายสนน่ะแกไม่เคยอยู่เฉยต้นหอมของแก
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
เห็นไหมคะก็โตแล้ว แล้วทีนี้ ในแปลงหอมของแกน่ะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
หญ้าแทบจะไม่มีสักต้นนะคะแกถอนของแกทุกวัน
สีสันสวยงาม
ซื้อมาย้อนยุคพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ทำไมถึงบอกว่าย้อนยุค สมัยก่อนเนาะที่ว่าอยู่บ้านนอกตอนเป็นเด็กนะคะ
ฤดูกาล และวันเวลา
พี่น้องที่ว่า อยู่ที่นี่ดูเนาะ <laughs> เขาจะตกใจละมั้ง เอฟ ซีอยู่ในหมู่บ้านเห็นยายสนทำแบบเนี้ย
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ว่าเอามาทำอะไรกระช่างเขาเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นอาหารพวกเราไม่ต้องไปอายเขาดอก
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
มีแต่สเตท
ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
อ่าฮะ
ยายเข้าใจไออุ่น
แอบเห็นค่ะแอบเห็นสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายทุกคนค่ะ เอาไอ้ใบที่มันเสียทิ้งแกบอก เมื่อกี้แอบเห็นเลยวิ่งลงมาหาแก ดอกไม้เพื่อนบ้านดูดิพี่น้องสวยมากเลย
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
<laughs> โยนไปก็โยนไปแค่ตรงนั้นแหละค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
วันนี้ให้คุณตาเป็นพระเอกเด้อค่ะ
ดินแด น
ยายสนไม่ค่อยสบาย
ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ ชีวิตในต่างแดนเราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ เหมือนกับอยู่บ้านเราอย่างไรอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ ห่างกันสักเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ เสียเพียงแต่มันหนาวกับร้อนแค่นั้นเอง ที่มันแตกต่างค่ะ การเป็นอยู่ก็เหมือนกันคนจนคนมีคนรวยคนชนบทคนในเมือง เหมือนกันค่ะ นู้นเห็นยายข้างบ้าน เก้าสิบกว่าแล้วมาเข็นรถเข็นอีกคุณตาเลยจะไปดูอีกแล้วเนี่ย บอกแกบอกว่าบอกแกไม่ฟังหรอกแกล้มมาหลายรอบแล้วแกก็ได้ไปโรงพยาบาลหลายรอบแล้ว ก็เหมือนคนแก่บ้านเรานั่นแหละค่ะบอกไม่ค่อยฟัง เดี๋ยวก็จะทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวก็รถไอ้อ้ำปุลานมาเอาไปไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย ตกเก้าอี้ก็พองนั้น คุณตาไปละ มีหุ่นไล่กาให้ดูด้วยพี่น้องอยู่เหมือนบ้านเราเลยค่ะ อันนู้นของเพื่อนบ้าน ผลไม้มันใกล้จะสุกแล้วไงค่ะ ดูผีเสื้อเข้ามาเป็นคู่คู่ แอบส่องเขาค่ะ คุณตาทำได้ผลอยู่ค่ะนกมาไข่อยู่ที่นี่ แล้วก็ฟัก ออกลูกแล้วค่ะมาแล้ว สงสัยจะห่วงลูก ไปหาเหยื่ออุ้ยเหยื่ออยู่ในปากไม่กวนค่ะเขาไม่กวน เดี๋ยวเขา ปีกแข็งเดี๋ยวเขาก็ออกมาของเขาเอง ถ้าไม่ทำแบบนี้นกตัวโตมากินลูกเขาหมดค่ะ ก็ต้องทำไว้แบบนี้ โน่นตัวแม่ยายสนไม่ทำอะไรค่ะ ดอกไม้ตากับยายก็สวยสวยพี่น้อง อ่อนซ้อนดอกไม้ มาต่อที่ในครัวกันค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนตับหมูด้วยจ้ะ อันนี้ อาหารคุณตา กับยายมื้อเที่ยงค่ะ อือปิดประตูดังตึ้ม เพราะว่าเราจะมีห้องใต้ดินนะคะ ประตูมันจะต้องปิดแบบนั้น ก็เลยดังแรงไปหน่อย อย่าตกใจเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราจะทำน้ำราดมันให้คุณตา
Onko ne se viileänä, eikö niitä voisi ensin paistaa viileänä ja sitten vasta pilkkoa, ne olisi paljon siistimpiä.
แกกลัวไอ้พวกเอ็นเนี่ยเอ็นเหนียวๆนี่ก็ไม่ได้ด้วยค่ะ แกบอกทำไมไม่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 ผัดเอ๊ะไม่ทอดอันที่ว่าชิ้นใหญ่ก่อนแกกลัวพวกเอ็น มีเอ็นติดนิดนึงก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย บ้านเราโอ้ยยิ่งเอ็นยิ่งแซ่บอยู่นี่โอ้โหไม่ได้เด้อคนที่นี่เขาจะเลาะทิ้งหมดเลย บ้านเรายิ่งเอ็นเหนียวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะยิ่งแต่อร่อย คุณตาที่บ้านเนี่ยจะไม่ได้เลย ยายจะต้อง ดึงดูก่อนตรงไหน นั่นเราก็แยกเอาไว้ทำกินเอง หมูที่เราซื้อมาย้อนยุคพี่น้องเอ้ยทำไมถึงบอกว่าย้อนยุคสมัยก่อนเนาะที่ว่าอยู่บ้านนอกตอนเป็นเด็กนะคะ พ่อกับแม่จะซื้อมาหมูเขาขายเป็นกองกองเนาะเราก็เอามาแล้วก็มาหั่น แล้วก็มาแบ่งไปกินหลายๆเวลาอยู่นี่ก็เหมือนกันพี่น้องอยู่เมืองนอกย้อนยุคเหมือนอยู่เมืองไทยแล้วค่ะ อันนี้ยายสวนก็จะแบ่งเป็นหลายๆส่วนเอาไว้กิน หลายๆเวลาแช่ฟิตเอาไว้ค่ะ ถ้าบ้านเราสมัยเก่าสมัยก่อนก็ เขาเรียกอะไรคั่วเค็มเอาไว้เนาะค่ะเนาะ เขาเรียกคั่วเค็มนะภาษาบ้านยายสน อันนี้ก็จะลวกกินเสียงหม้อเดือดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง กระปุกนี่กระปุกที่เห็นนี่อันที่ว่าเราดองใบคริสต์มาสด้วยค่ะ จะได้เดือนนึงแล้วค่ะได้เดือนนึงแล้วยายก็กองเอาแต่น้ำของเขาไว้ทำอันนี้เป็นสมุนไพรอย่างดีนะค่ะ เดี๋ยวยายสนจะเอาไปชงกินกับชา อันนี้ดองกับน้ำตาลแดงค่ะ น้ำตาลที่ว่ายังไม่ฟอกสีนะคะอันนี้ เดี๋ยวยายสนจะทำคลิปให้ดู หม้อเดือดแล้วพี่น้องรีบก่อนเด้อจะมากินด้วยกันจ้ะ อันนี้จะจิ้มจ้ะ ทำน้ำพริกเปรี้ยวๆจิ้ม ลวกจิ้มนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาหารจานด่วน ช่วงนี้ยายไม่ค่อยสบายเท่าไหร่พี่น้อง ไปหาหมอสองรอบสามรอบแล้วค่ะ จะไม่ค่อยคุยเยอะเด้อพี่น้องคลิปนี้ ยายไม่ค่อยสบาย อันนี้หนัง อันนี้จะเป็นพวกหนังค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเจอง่ายๆได้พวกหนังนี่ค่ะ อู้เขาห่อมาซะอย่างดี อันนี้ไม่ใช่ว่าจะไปเจอง่ายๆ เจอบางทีน่ะ พวกน้ำมันมันน่ะ จะหนาปึ๊ก พวกแผ่นน้ำมันมันจะหนาปึ๊ก อันนี้ก็ยังชั่วหน่อยได้หนังมา ไม่ค่อยมีน้ำมันค่ะ ปกติเขาไม่เขาไม่เลาะเอาแท่งน้ำมันออกเลยน่ะ เขาจะเอา น้ำมันให้เราแบบ หนาเป็นนิ้วก็เอามาเป็นนิ้วอย่างกันนั่นเลยค่ะ วันนี้ดีหน่อยค่ะ ที่ว่าไม่ได้ติดมันมาเนาะ ติดมานิดหน่อย จะเอามาต้มไปทำลาบค่ะ นี่แหละชีวิตในต่างแดนพี่น้องเอ้ย อันนี้พี่น้องเอ้ย เอามาทำยำเนาะพี่น้องพักยายกำลังเยอะๆเนี่ย ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเด้พี่น้องที่ว่ามาอวดมาโชว์นี่ไม่ใช่อะไร เอามาให้ดูให้ชมกันคือว่า อยู่ที่นี่กับอยู่เมืองไทยน่ะ มันแตกต่างกันเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งยายสนอยู่ชนบทอยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกก็ถึงว่า อันนี้จะหั่นชิ้นใหญ่ๆไปต้มพะโล้เด้อพี่น้อง ยายสนอยู่บ้านนอกแล้วทีนี้มัน ไม่ค่อยมีหมูสดแบบนี้ให้กิน มันจะมีแต่เขาทำเป็นแพ็คเป็นแพ็คมานะอันนี้ก็คล้ายๆกับอยู่ในเมืองเหมือนกับหมูเขียงนะคะพี่ๆน้องๆอันนี้ค่ะ เราก็นานๆเข้าไปทีเราถึงจะได้แบบได้เลือกซื้อเอานะ ปกติมันเลือกซื้อไม่ได้นะคะพี่น้อง อืมมันเลือกซื้อไม่ได้อยู่ที่นี่มันเป็นหมูแพ็คมา หมูแพ็คมา โอ้ยายหูอื้อสงสัยจะเป็นในน้ำในหูไม่เท่ากันพี่น้อง ยายไปหาหมอสองสามรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวรอหมอ รอหมอนัดอีกทีนึง ไปเช็คไปเข้าอุโมงค์นั่นแหละค่ะ มาเถอะค่ะกินข้าวด้วยกัน อ้าวโป๊กไปนอนพี่น้อง ยายไม่สบายยายเวียนหัว ไปอยู่โรงพยาบาลมาวันหนึ่ง ผักสดๆพี่น้องมากินด้วยกันเด้อ อันนี้จิ้มแจ่วใส่ข้าวคั่วพี่น้อง โอ้ยของโปรดเนาะพี่น้องเนาะบ้านเราเนี่ย ทำแหนมเนาะพี่น้องเนาะหนังหมูเขา น่ากินมากมันก็ไม่ได้มันเป็นมันเยอะ เป็นมันแบบเหมือนกับที่ว่าไอ้ ช่วงตรงคอเขานะคะ น่าอร่อยมากเลย พี่น้องที่ว่า อยู่ที่นี่ดูเนาะ <laughs> เขาจะตกใจละมั้ง เอฟ ซี อยู่ในหมู่บ้านเห็นยายสนทำแบบเนี้ย ว่าเอามาทำอะไรกระช่างเขาเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นอาหารพวกเราไม่ต้องไปอายเขาดอก มันอร่อยเด้เนี่ยแบบนี้ เขาถามว่าโซนลุงข้างบ้านดูยายสนทุกคลิปทุกคลิปบางทีแกก็มาถาม <laughs> ก็อธิบายแก ที่ว่ากินยาตะกแตนแกก็มาถาม <laughs> อันนี้เดี๋ยวแกก็มาถามว่าเอาหนังหมูมาทำอะไร <laughs> ของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่นะคะ ไม่ไปไม่เชิงประหยัดก็ประหยัดพี่น้อง อันนี้แหละค่ะเราก็มาแบ่งเป็นถุงๆเป็นเวลาก็ได้ทำลาบหลายเวลาเนาะค่ะ ได้กี่ถุงหนึ่งสองสามสี่ถุงสี่ห้าเวลากินคนเดียวก็ได้ เราก็ทำลาบได้ตั้งห้าเวลาเนาะพี่น้องอันนี้ ก็จะใส่ฟิตเอาไว้ค่ะ อยู่ที่นี่เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ จะไม่ได้หรูหรา perfect อะไรนักหนา ขนาดส้มตำหรือว่า อะไรกินเสร็จเนาะค่ะไม่มีเททิ้งค่ะ แช่ตู้เย็นไว้กินต่ออีกเวลาหลังอีก จะไม่ทิ้งของเลยค่ะนั่นแหละอยู่ที่นี่ยายสนถึงบอกว่าเวลากลับไปเมืองไทยน่ะ ยายก็เอานิสัยที่นี่แหละไปใช้ค่ะ จนเพื่อนบ้านบอกว่าไม่เห็นค่อยเข้ามาใน ในตลาดเลยซื้อครั้งเดียวบางทีซื้อไปก็ไปทำกินได้ตั้งหลายเวลาอะไรอย่างกันนี้น่ะก็ขี้เกียจข้ามถนนรถมันเยอะ เพราะว่ายายสนอยู่หน้าถนนใหญ่พอดีโชคชัยเดชอุดมข้ามไปตลาดตรงนั้นนะคะมันก็ ไปยาก เราก็ซื้อมาก็มาใส่ ทำกินหลายๆเวลา เข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อันนี้ชีวิตของยายสนเด้อแต่สำหรับ ผู้อื่นยายสนไม่รู้นะคะ คนไหนเขา มีเงินเยอะเขาก็จะอยู่แบบอีกสไตล์หนึ่ง เขาก็จะกินจะอยู่แบบ ฟรีสไตล์ แต่สำหรับเงินน้อยคนเงินน้อย ก็จะทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่ายายตกงานเนาะเราก็ต้องทำแบบนี้แหละค่ะ บอกไม่อายค่ะพี่ๆน้องๆอืม เดี๋ยวจะว่าอุ้ยเห็นไหมเวลาไปเมืองไทยทีน่ะ ก็ได้ยินเหมือนกันเขาบอกว่าเมียฝรั่งขี้เหนียวไม่เหนียวไม่ได้หรอกค่ะอยู่ที่นี่เนาะ เห็นว่าไปแลกได้ที่เมืองไทยเยอะๆก็ไม่ใช่เด้อค่ะ เพราะว่าเราได้แค่ เงินช่วยเหลือก็ห้าร้อยไหนจะค่าบัตร ค่ายาค่าหมออีกอันนี้ก็ไม่สบายก็ป่วยนี่แหละค่ะ วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้ายายสนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะหัวเราะให้ฟัง ยังหัวเราะได้อยู่ยายไม่สบาย พูดอยู่อย่างกันนี่ก็ได้ยินเสียงตัวเองก้องเหมือนลำโพงเอเวลาไมค์มันหอนนั่นแหละค่ะ แต่ก็พยายาม หาคลิปมาให้พี่ๆน้องๆได้ชม เพื่อจะได้ไม่ห่างหายเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจยายด้วยเด้อค่ะ และทุกคอมเมนต์คอมเมนต์มายายก็ถ้ายายเขียนเป็น ไม่ได้ยายก็จะแตะคำพูดเอามันผิดมันพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยเด้อค่ะ บางทีก็จะแตะรูปหัวใจส่งให้แต่อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ บอกตรงๆตอนนี้ยายสนไม่สบายรอหมออยู่อีกค่ะ พูดอยู่นี่ไม่ใช่ว่าสบายเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเออเสียงยายสนก้องดังวุ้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 งเหมือนลำโพงยังไงอย่างนั้นเลย ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ก็อัปเดตอาการเจ็บป่วยให้ฟังด้วยค่ะ แล้วก็การเป็นอยู่ที่นี่ด้วยเนาะค่ะเนาะ ช่องฟิตแน่นเป๊ะเลยพี่น้องสามชั้นแล้วก็อีกตู้ใหญ่ มีตู้ใหญ่ด้วย อันนี้แหละค่ะ เราก็แช่ฟิตไว้กิน ไว้กินได้หลายเวลา เราก็แช่ฟิตไว้ นี่แหละค่ะ เราก็เอามาแช่ฟิตไว้กินได้หลายเวลาเด้อค่ะ